เพิ่งจะเสียเพื่อนรักไป ก็ต้องมาเสียพ่อไปอีก เวรกรรมอะไรขนาดนี้ พี่จะเข้าไปปลอบพ่อไกรทองก็ได้นะ
เจ้าไม่ว่าพี่แล้วหรือ
เวลาเช่นนี้จะว่าได้อย่างไร และอย่างที่ข้าบอก ถ้าตัดเรื่องเจ้าชู้เราะรายไปได้พ่อไกรทองก็นับว่าเป็นคนดีมีน้ำใจคนหนึ่ง ถ้าจะให้กำลังใจกัน แบ่งปันทุกข์กันบ้าง ก็ไม่เป็นไรหรอก
เจ้านี่ก็มีเหตุมีผลเหมือนกันนะ
อ้าว พี่
เจ้าไม่ไปด้วยกันหรือ พ่อไกรทองคงอยากได้คำปลอบโยนจากเจ้ามากกว่า
ไม่ล่ะ ข้าไม่ถนัดเรื่องปลอบอกปลอบใจ พี่ไปเถอะ ข้าจะไปรอที่โบสถ์นะ
ขอบน้ำใจแม่มากที่ปลอบใจข้า งานศพพ่อเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย ข้าต้องขอโทษด้วย
มีแม่พิกุลเป็นแม่งานเช่นนั้น เจ้าไม่มาคุยกับข้า ก็ถือว่าช่วยเหลือกันมากแล้วละจ้ะ <laughs> สบายใจขึ้นแล้วหรือ
ยังหรอก แต่ข้าต้องเดินหน้าต่อไป จะจมกับความทุกข์ให้วิญญาณของพ่อเป็นห่วงอีกไม่ได้
เจ้าคิดได้เช่นนี้ข้าก็โล่งใจ แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปหรือ
ข้าจะกลับนนทบุรี
จะกลับเลย เราไม่กลับมาอีกแล้วหรือ
ข้าจะกลับไปเอาสมบัติประจำตระกูล และฝึกวิชา เพื่อมาสู้กับไอ้เข้กินคนนั่นแทนพ่อต่างหาก ข้าต้องล้างแค้นแทนพ่อและไอ้ทิวให้จงได้
แล้วจะไปนานแค่ไหน
ข้ายังไม่รู้เลย แต่อย่างไรข้าก็จะกลับมา เมืองพิจิตรเป็นเหมือนบ้านของข้า ข้าไม่จากไปไหนนานหรอก อย่างไรข้าก็จะกลับมา
แล้วนนทบุรีไม่ใช่บ้านแท้ๆของเจ้าหรือ ถึงไม่คิดจะกลับไปอยู่ แต่กลับจะมาอยู่เมืองพิจิตรแทน
ก็จริงของเจ้า ข้าผูกพันกับเมืองพิจิตร จนลืมคิดถึงข้อนี้ไปเสียได้
นานเกินไปหรือเปล่า หรือว่าพ่อไกรทองจะฉวยโอกาส ไม่กระมัง พ่อเพิ่งเสีย คงไม่ทำหรอก อย่าคิดอกุศลนักเลย
นี่เจ้าถึงขนาดพูดคนเดียวแล้วหรือ
อ้าวพ่อชาญ มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ก็ตั้งแต่ที่เจ้าพูดคนเดียวนั่นแหละ ข้ารู้เรื่องหมดแล้ว พ่อไกรทองมันอย่างไรบ้าง
ก็ยังเสียใจอยู่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำใจได้แค่ไหนแล้ว
ข้าพยายามหาวิธีจัดการไอ้จระเข้กินคนตัวนี้อยู่ แต่ยังหาวิธีเหมาะไม่ได้เลย อย่างไร ช่วงนี้ เจ้าอยู่ไว้ห่างจากแม่น้ำลำคลองไว้นะ เจ้าจะปลอดภัย
เตือนใคร ข้าไม่กลัวไอ้จระเข้นั่นหรอก
ยังจะดื้ออีก มันกินคนไปหลายศพแล้ว เจ้าไม่สำเนียกบ้างหรือ
ข้าพูดจริง ข้ามีของดี ไม่กลัวมันหรอก
ของดีอะไรของเจ้า ถึงกั้นจระเข้ได้
สร้อยนี้อย่างไร ถ้าข้ามีภัยข้าก็จะเรียกเจ้าของสร้อยนี้ออกมาให้สู้กับไอ้จระเข้นั่นซะเลย
ข้าเป็นบ่าวของเจ้าไปแล้ว เจ้าเรียกเมื่อไหร่ข้าก็ต้องมา จะว่าอย่างนั้นละสิ
มาไม่เท่าไหร่ก็จะกลับแล้ว ทีหลังไม่ต้องมาหรอกนะ
งานการข้ามากนัก และอยู่ไม่ได้นาน ครั้นจะไม่มาเลย ข้าก็คิดถึง และอยากมาให้เห็นหน้าสักหน่อยก็ยังดี
ยังจะเกี้ยวอีก พ่อข้าเริ่มถามแล้วนะ ว่าบ้านช่องเจ้าอยู่ที่ไหน แลค้าขายอะไรกันแน่
ข้าขอโทษ แต่ข้ามีความจำเป็น ที่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้จริงๆ
ข้าควรแปลกใจใช่หรือไม่ที่เจ้าตอบข้าไม่ได้
ข้าจะโกหกเจ้าก็ยอมได้ ว่าบ้านเรือนข้าอยู่ที่ใด และเจ้า ก็คงจะเชื่อทุกสิ่งที่ข้าบอก แต่ข้าไม่อยากทำ
ในเมื่อเจ้าบอกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วจะบอก ข้าก็จะไม่เซ้าซี้ แต่จะให้ข้าแก้ตัวแทนเจ้าทุกครั้งก็คงไม่ไหวหรอกนะ
เจ้าเชื่อข้าเถอะ ว่าข้าไม่เคยคิดร้ายกับเจ้า หรือใครเลย
ข้อนั้นข้าเชื่อนานแล้ว
งั้น ข้าไปแล้วนะ ไว้ข้าว่าง ข้าจะกลับมาหาอีก
ข้าจะคอยนะ
แม่ตะเภาทอง แม่ตะเภาแก้วให้มาบอกว่ารออยู่หน้าโบสถ์
มาแล้วหรือ แหมทีข้าละคอยอยู่ตั้งนาน
ไอ้ชาญมานี่หรือ
ใช่ ทำไมหรือ
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง